ผม เฮ้ยเรา เม็ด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 
เกิดก็ว่าลอยมันลอยมันเสร็จแล้วมัน
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่า จะเจอหรือเปล่านะครับ ผมอยู่ต้นทางนะครับ แล้วก็ให้ น้องอีกคนหนึ่งอยู่ระหว่างกลางแล้วอีกคนก็เดินหาครับ คนกลางนั้นก็คือจะบอกทิศทางครับผมว่า ไปทางทิศไหนอะ ไปทางด้านไหนนะครับ ผมส่วนผมก็อยู่ต้นทางก็ดูเวลาครับผม ระยะการบินนะครับ การบินของมันครับไปกลับนะครับ ใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อครับผมนะครับ เนี่ยเจอแล้วนะครับ
นั่นแหละเป็นแม่ไปเลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ อ๋อ โน่นไง อยู่ตรง โน่นแหละปลายนิ้วอะ เล็กนิดเดียวครับผม เท่าลูกตะกร้อครับผม
บางทีอยู่ข้างนั้นมันก็จะเห็น
นี่ฮะวนมาเอาเหยื่อแล้วนะครับ อันนี้ รังไม่ไกลครับผม กำลังเอาเหยื่อครับ รังนี้ ไปกลับ ไม่ถึงสองนาทีครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่า จะเจอหรือเปล่านะครับ ผมอยู่ต้นทางนะครับ แล้วก็ให้ น้องอีกคนหนึ่งอยู่ระหว่างกลางแล้วอีกคนก็เดินหาครับ คนกลางนั้นก็คือจะบอกทิศทางครับผมว่า ไปทางทิศไหนอะ ไปทางด้านไหนนะครับ ผมส่วนผมก็อยู่ต้นทางก็ดูเวลาครับผม ระยะการบินนะครับ การบินของมันครับไปกลับนะครับ ใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อครับผมนะครับ เนี่ยเจอแล้วนะครับ
นั่นแหละเป็นแม่ไปเลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ อ๋อ โน่นไง อยู่ตรงโน่นแหละปลายนิ้วอะเล็กนิดเดียวครับผม เท่าลูกตะกร้อครับผม หากันเกือบตาย โอเครังนี้จะย้ายก็ย้ายยากนะครับ มันอยู่ต้นยางสูงครับผมนะครับดูสูงนะครับรังเนี้ย เดี๋ยวนะครับปลายนิ้วนะครับดูว่าไล่มา สูงครับผม ย้ายยากรังนี้ รอให้โตกว่านี้ก่อนถ้าไม่โดนเผาซะก่อนนะครับ <laughs> โอเคดูตามรังต่อไปครับ
ผม เฮ้ยเรา
เม็ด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 เตียน
ไปเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
ระเบิดเด้อ
มันเนี่ยเราพูดอันนี้ไว้
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
เอาขึ้นได้เลย พูดได้เลย
ป่าป่าป่าเพ้ยป่าเพ้ยย่าย่าป่าเพ้ย
เอาตังค์หน่อยนี่
ตั้งไว้กว้างนั้นก่อน
กลางนู้นนู่นเลย
ปักไว้ก่อนไงปักไว้ตรงนั้นก่อน ไอ้ดีกว่าอันมันกว่า
ดังบ่มเลยบ่จอดึง
ไม่ดังบมบนรถไฟรู้
เตียนเลยกี่ว่ารู้
อ๋อเร่งเลย คุณตาเล่นตั้งยาว
มันยาว
นี่เล่นเล่นจันอยู่ไหมดูดู
รูไม่มีไม่มีนั่นเลยอยู่แล้วตรงนี้ เตียนหมดเลยว่าวัด
นี่ไปได้เร็ว ฮะ
ฮะ ไอ้ไรอะ
เราเดินเวียนกัน
นี่
ตอนกดกดหยุดก่อนเลย ปลาผมนัด ตอนอย่าจ้องหน้าดิ
เดี๋ยวเล่นเลย
ฮะ
เดี๋ยวเล่นเลย
เออ
นี่เป็นนี่เลย โอ้ย
ฮะ
อ่า
ตัวนั้นก็ว่าลอยมันลอยมันเซ็ตกัน
มันมันมัน อย่างเลย อย่างนี้ หลังจันทร์อยู่นั่นกันได้จ้ะ
ต้องกุดกุดกุดเลยวะ
อ๋อ เวลาก็ยิกวัวปลอมมานะ ความพยายามมีที่ไหนครับความ พยายามก็อยู่ที่นั่นนะครับ
เดี๋ยวว่าตะกี้เนี่ย
หายิดนะครับ
เดี๋ยวว่าแล้ว
ความเดียวเบา ตายลึง
เต็มเปรี้ย สุดยอดเลย เต็มเปรี้ย
ขาวชั่วนะครับ ตัวนะ
เจ้มจน